กลับมาเดินทางกันต่อช่วงนี้คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ4โมงเย็นเป็นเรื่องค่ะ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
4โมงเย็นเป็นเรื่องวันนี้ไลฟ์สดกันอยู่ด้วยต้อนรับน้องปอนพอลลี่สวัสดีคร
ใช่ครับ สวัสดีครั
บั
บสวัสดีทุกท่านครับผม
นะคะ นี่ไงสดใสรับวันแม่มาเลยคุณผู้ฟัง
ใช่แล้ว ถูกต้องครับผม
สีฟ้านำมาเลยด้วยนะคะ
ใช่วันนี้วันแม่วันแม่ก็ต้องสีฟ้านะครับใช่
ใช่ไหมอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะนอกจากที่เราได้เห็นกันก็คือดอกมะลิใช่ไหมเอาวันนี้คุณได้
ใช่ ดอกมะลิใช่ครับผม
ไหว้แม่หรือยัง
อ๋อยังครับ
ยังนะ
ใช่ใช่อยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันก็เลยอยู่ด้วยกัน
กลับไป อยู่ด้วยกัน จะบอกว่ารักแม่ทุกวันนี้โอ
แน่นอน้
ยน่ารักมาก
แน่นอนใช่ครับผม
นะคะ เอาล่ะน้องปอนพูดมาถึงเรื่องของสีฟ้าวันแม่ใช่ไหมที่เราทั้งคู่ก็ใส่กันมาด้วยวันนี้คุณผู้ฟังค่ะแล้วก็ระลึกถึงพระคุณแม่ด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่
มีความหมาย
ใช่มีความหมายของสีฟ้าความหมายของสีฟ้าในวันแม่แห่งชาตินะครับก็ที่มีที่มาจากวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่
ค่ะ ค่ะ
12 สิงหาคมปีพ.ศ. 2475 ด้วยกันครับแล้วก็ความหมายของสีฟ้าในวันแม่เนี่ยก็คือความรักที่บริสุทธิ์และมั่นคงครับคุณวนิกาสีฟ้าเป็นสีแห่งความรักที่สงบมั่นคงและเต็มไปด้วยความจงรักภักดีซึ่งเปรียบได้กับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของแม่ที่มีต่อลูกครับผม
ค่ะ ค่ะ นะคะนะเป็นความรักที่บริสุทธิ์และมั่นคงนะเพราะเขาบอกว่า
ใช่
ความรักของแม่เนี่ยเป็นความรักที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใช่ไหม
ครับ ถูกต้องใช
แล้วก็ได้ยินคำนี้บ่อยๆรักของแม่ยิ่งใหญ่เสมอ
่ ถูกต้องครับผม
นะคะ
ใช่
นอกจากรักกันบริสุทธิ์แล้วยังมีความหมายอื่นด้วย
ใช่ถูกต้องครับก็มีความสงบสุขสีฟ้าสื่อถึงความสงบและสันติสุขในครอบครัว
ค่ะ
ทำให้รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้แม่นะครับ แล้วก็ความเสียสละคุณแม่เราทุกๆท่านคุณแม่ของทุกท่านเนี่ยเสียสละทุกๆท่านทุกๆอย่างเลยเพื่อลูกนะครับ
ค่ะ เออ
สีที่ยังซ่อนถึงการอุทิศตนและความเสียสละของแม่ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อลูกของเขานะครับดังนั้นการสวมใส่เสื้อสีฟ้าในวันแม่จึงเปรียบเสมือนเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูและเทิดทูนพระคุณของคุณแม่ผู้ให้กำเนิดรวมถึงการเฉลิมฉลองในวันเกิดของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงด้วยนะครับสำหรับเส้นอย่างอื่นเนี่ยนอกจากความหมายแล้วเนี่ยสีฟ้าแล้วเนี่ยยังนอกจากความหมายสีฟ้าในวันแม่แล้วเนี่ยสีฟ้ายังมีความหมายในหลายๆแง่มุมด้วยนะพี่อนิกา
ค่ะ ค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้าง
เนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยเชื่อมโยงถึงความรู้สึกสงบสุขความมั่นคงความเป็นระเบียบเรียบร้อยอาจจะเป็นเพราะเป็นสีที่พบเห็นได้บ่อยในธรรมชาติเหมือนท้องเช่นท้องฟ้าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ท้องฟ้านี่คุณผู้ฟังก็ผายมือเป็น
ใช่ท้องฟ้า
ท้องฟ้าทะเลได้ไหม
ทะเล ได้ทะเลก็ได้หรือยังเป็นสีโปรดที่รับความนิยม
อ๋อ
ในหมู่ผู้ชายด้วยนะของทั่วโลก
ใช่เออทำไมเด็กผู้ชายเขาถึงต้องเป็นสีฟ้าแล้วผู้หญิงต้องเป็นสีชมพู
สีฟ้าก็เป็นแบบว่ามองโลกกว้างมั้งครับผมว่านะเขาว่าเป็นอะไรอย่างนั้นเพราะว่ามองเหมือนมองฟ้ามองโลกกว้างสีชมพูก็อาจเป็นของผู้หญิงแบบว่าสีซอฟต์ๆแบว
อ๋อ เอาหวานแหว วอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมอ๋อนะคะ
ใช่ใช่ แล้วก็เป็นด้านจิตวิทยาเหมือนกันนะครับก็คือความสงบสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยก็มีผลต่อสรีรวิทยาร่างกายก็คือเช่นลดอัตราการเต้นของหัวใจเวลามองอะไรพวกเนี้ยก็มีผลที่เป็นผลวิจัยแล้วก็ทำให้เราเหมือนแบบมองแล้วหายใจช้าขึ้นเหมือนแบบรีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
อืม อืม อื ม ค่ะ เหรอ มองแล้วก็รู้สึกสงบ
สงบใช่เย็น
เย็น ค่อยๆหายใจเข้า
ใช่หายใจออก
หายใจออกแต่หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆพูด
สั่นๆด้วยกันนะ
<laughs>
<laughs> ที่ตามไปใส่ไว้เยอะ
ที่ ที่เขาสั่นนี่คือคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าเขาเจอดิฉันครั้งแรกไงนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่สิ่งกันเป็นเรื่องด้วยกันเนี่ยคุณสั่นไปทั้งตัวเลยนะ
ใช่ ใช่แล้วครั้งแรกที่เข้าเจอกันในไลน์ด้วยครับ
ขาคอสั่นเลย ใช่ไหมล่ะนะคะ
ใช่
นี่แหละก็เลยมาพูดคุยกันวันนี้ว่าเป็นสีฟ้าในวันแม่ความหมายแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆที่เราได้บ่งบอกถึงความรักที่มีต่อแม่ด้วยคุณผู้ฟัง่
ถูกต้องครับ ใช
นี่ไงก็เลยจะเชิญชวนผู้ฟังด้วยนะคะว่าวันแม่วันนี้ไปไหนทำอะไรกันบ้างสำหรับแต่ละครอบครัวนะหมดหรือยังความหมายของหนู
ครับผม ใช่ จริงๆ ก็จริงๆแล้วก็สีฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอาไปตกแต่งในบ้านได้นะครับแล้วก็สีฟ้าเหมาะสำหรับห้องนอนเพื่อให้สอดผ่อนคลายได้เต็มที่แล้วก็แฟชั่นสีกรมท่าก็เป็นสีที่ดูเป็นมืออาชีพเหมาะกับทุกคนแล้วก็วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ
อืม ค่ะ
ทุกท่านก็มีคุณแม่บางท่านต้องบอกก่อนบางที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่บนสวรรค์แล้ว
อืม อืม
ก็มีตอนเช้ามีไปทำบุญตักบาตรอะไรกันก็มีเพื่อระลึกถึงพระคุณแม่แต่จริงๆแล้วนะครับ
ตักบาตรอืม
คุณแม่ของทุกวันเนี่ยเป็นวันแม่ได้หมดเลยถ้าเรามีแม่ที่อยู่หรือว่าถ้ามีคุณแม่ที่อยู่บนสวรรค์แล้วเนี่ยระลึกถึงท่านเราก็จะมีความสุขได้ครับถึงแม้ว่าคุณเขาจะบอกยังไงเขาก็มองเราอยู่บนฟ้า
อืม อ่า นะคะ อ
เสมอื
มนะคะคุณแม่ก็อยู่ในใจเราเสมอคุณผู้ฟังคะแม้ว่าในวันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือว่าใครที่อยู่ด้วยกันก็ถ้ามีโอกาสก็ตอบแทนในขณะที่มีโอกาสเนาะเพราะเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุยกับพี่ต้น
ใช่ ครับ ใช่ ถูกต้องครับ ครับ
ที่พัทลุงไงคุณแม่ท่านหนึ่งเขามีลูก
อ๋อ
10 คน
ใช่
แล้วลูกๆก็ตอบแทนคุณความดีที่แม่เลี้ยงมาอย่างดีเนี่ยนะเขาให้กินของที่แม่ชอบ
ครับ ใช่แต่
ปูนึ่งทุเรียน
อืม
จัดเต็มให้คุณแม่ได้เลยทุกมื้อ
ถูกต้องแต่ว่าก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพคุณแม่ด้วยนะครับ
อืม ใช่ อันนั้นมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเอ้ยเราตอบแทนแม่ในสิ่งที่แม่ชอบในขณะที่แม่ยังได้อยู่กับเราเราก็ดูแลแม่อย่างดีเหมือนที่แม่ดูแลมา
ใช่ ถูกต้อง
ผู้หญิงแม่เลี้ยงเดี่ยวหนึ่งท่านเลี้ยงลูก10คน
ครับ ถูกต้องสุดยอดมากเลยใช
อืม ใช่ไหมคะนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความรักที่ให้ทุกท่านได้นะคะเห็นกันแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนที่ได้อยู่คุณแม่ก็คงได้แสดงความรักกันแล้วนะวันนี้สุขสันต์วันแม่ทุกคนนะคะลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
่ ใช่ ใช่ ครับผม ครับสวัสดีครับ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม